สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map All Star Tower Defense X นะครับแหมเมื่อวานเราเพิ่งบ่นไปว่าคนหดจนต้องปรับนะ แต่ตอนนี้ตัวเกมกำลังจะปล่อย trailer แล้วนะครับ ประกาศไว้ตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งนะ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วนะครับ อ่ะ ก็ trailer กำลังจะมานะ ปกมาเป็นสตาร์กเลยนะครับ โอ้โห เสียงดังขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับนี่เนาะ เรื่องเปิดเสียงนี่ถ้าใครอยากดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ Discord ให้ถ้าไม่ลืมนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดในนี้อาจจะโดนลิขสิทธิ์ก็เป็นไปได้นะครับหลังจากที่เราอ่าน patch อัปเดตเมื่อวานเนี่ยมันมีเป็น Stark ตัวแรกเลยนะครับที่เป็น SD ที่เขาเซ็นเซอร์ไว้เนี่ยเดี๋ยวดูในอัปเดต log นะครับนี่ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นสตาร์กจากบีดจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวมันผิดแล้วเดี๋ยวโดนว่านะครับแต่ก็เหมือนจะมาจริงๆเนาะ ปกเกมเป็น ตัวจากบีชนะครับ แต่ว่าด่านเหมือนจะมาเป็น Black Clover หรือเปล่านะครับ ไม่แน่อาจจะเป็น patch Bleach ก็ได้เนาะ อยากให้เขา buff อิจิโกะสักเล็กน้อยนะตัวมันดูกากๆนารูโตะอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า spoil หรือว่า trailer เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สัตว์เลี้ยงใน map ปลูกผัก หรือบริการรับฟาร์ม map ต่างๆนะครับ BewPaKorn Shop ได้เลยเนาะ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ และในอีก 10 วินะครับ เราจะได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวละครที่เขาจะเพิ่มนะมีอะไรบ้างนะแต่ดูจากอัปเดต log นี่ก็ แอบพอจะเดาๆได้อยู่นะครับเนาะ มาแล้วเสียงอยากเปิดให้ฟังแต่เราจะโดนเล่นไหมไม่รู้นะครับลองเปิดสักนิดแล้วกัน โอเคปิดแล้วกันนะครับเสียงอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นโหมดหอคอยที่ตัวเกมเคยมีนะแล้วก็นี่เป็นสตาร์กเลยนะครับ ตัวจากบีชนั่นเองเนาะ โอ้โหตีเป็นลาย AOE แน่นอนตรงนี้ แม่ตัวนี้พลาดไม่ได้อันนี้ตัวจากม็อบนะครับ อาจารย์ของม็อบนะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ไอเลนไอตัวจากไอตัวที่ชื่อว่าเลนเกนหรือเปล่านี่เลยว่าทำไมมีม็อบ NPC ให้ตีนะครับ มีนูบากิด้วย อันนี้จาก JJK อันนี้ลืมชื่อเรื่องไปแล้วนะครับ อาจจะมาจากไอเจ้า ที่มันใช้นิ้วยิงเลเซอร์หรือเปล่าแม่ลืมชื่อเรื่องไปแล้วขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นท่าโจมตีเนาะ เหมือนจะไม่ได้เปิดมาทุกตัวหรือเปล่านะครับ โอเคเอ้ยตัวนี้ตัวอะไร อันนี้ไม่รู้จักนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ดีนะแหมมีเหมือนจากอินุยาชาเหมือนกันนะมีหูมีปีกด้วยนะครับ แม่เสียดายเปิดเสียงไม่ได้นะโดนลิขสิทธิ์นะครับโทจิมาจริงๆนะครับตอนแรกเนี่ยเห็นมันเป็นตัวโทแล้วก็เจนะก็คิดว่าเป็นโทโจหรือเปล่าแต่มันเป็นโทจิแทนนะนี่ยามินะครับโอ้โหแม่กลัวยามิจะเป็นตีแบบตะเกียบแบบ AA เหลือเกินนะครับแล้วก็มีอันนี้ลืมชื่อไปแล้วจากไฟฟอสนะ เอ้ยอันนี้น่าจะเป็น5ดาวเบนิมารุหรือเปล่านะครับ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นแบ็คเฟรมนะตัวละคร เจ้าตัว เบนิมารุตัวนี้นะครับเพราะว่าหลายๆ map ก็ทำให้มันเป็นแบ็คเฟรมเนาะอย่าบอกแล้วมีแค่นี้ โอ้โหมาแบบสั้นๆไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับก็ ฉากแรกเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของตัวหอคอยนะ Tower อะไรในนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยดูก่อน ในนี้เขาเรียกเป็น Tower Mode นะครับลูกไลท์นะทางนี้ อ่านชื่อผิดขออภัยจริงๆ trailer ก็มีประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น Tower ของตัวเกมนะเขาไม่ได้ปล่อยตัวละครมาหมดนะครับจากที่ดูนะเขาให้ดูแค่พวกโทจิโทโจโทจิสตาร์คยามินะครับ <coughs> มันก็จะมีพวกตัว 4-5 ดาวที่เขาอาจจะยังไม่ได้ปล่อยมาให้ดูเนาะเหมือนจะมีคิดโกฮังมาด้วยในอนาคตอาจจะมีแบบ คิดบูก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะอัปเดตจะเกิดขึ้นในอีก5ชั่วโมงนะครับหรือว่าประมาณ1ทุ่มบ้านเรานะครับดีและที่เขาไม่ไปอัพพร้อม map ปลูกผักนะครับหรือพร้อมกันอยู่ดีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ก็รอกันได้นะครับเวลาปิดเนี่ยก็จะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะจากที่เขาเคยปิดมาก่อนนะครับเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็บอกเป็น Big Update นะแบบ Big แบบอัปเดตใหญ่เลยนะครับ Biggest ตัวนี้นะเกมจะทำให้มันสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดการ grinding ลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เราเล่นได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่าตัวเกมเนี่ยหลังจากที่คนหดตดหายไปเลยนะครับโอ้หายไปมากกว่าครึ่งแล้วนะแล้วก็กระแสเกม Tower Defense ช่วงนี้มัน drop ด้วยนะครับเกมมันไม่ได้จะตายนะเพราะเห็นหลายๆคนบ่นกันว่าเอ้ยเกมจะตายเหรอพี่คนเล่นลดเกมมันไม่ได้ตายนะครับถ้าเราดูจาก Anime Vanguard ที่เคยคนเล่นลดเหลือหลักหมื่นเหลือหลักพันเนี่ยมันก็ไม่ได้ตายนะตอนนี้มันอัปเดตกลับมาก็ยังคนเล่นเยอะอยู่ดีนะครับมันก็เรื่องเกมตายไม่ตายเนี่ยแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับแบบชอบว่าอวย map ไหนนะแล้วแต่คนชอบเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เกมนั้นเนี่ยจะคนเล่นน้อยแต่ถ้ายังอัปเดตอยู่แล้วเราชอบเล่นอยู่ก็เล่นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น tower ที่เขา spoil มานะ ถ้าถามว่าเหมือนอะไรนะครับไอ้ด้านขวาตรงเนี้ยที่มันเป็นหอขึ้นๆลงๆเนี้ยคล้ายๆกับ Mortal Kombat เลยนะ เราก็ดูจากทรงหอน่าจะมีชั้นไม่เยอะมากถ้าเราไม่ต้องการไต่ไปเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าตัวเกมจะมีเป็น strategy มาให้เล่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบไม่มี trade นั่นเองแล้วก็ไออันนี้น่าจะเป็น mechanic เกมใหม่นะครับบวกกับด่านของบีดด้วยนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัปเดตไอ้ patch บีดซ้ำมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ ในเรื่องของ trial เหมือนจะไม่มีเอ้ยเมื่อกี้มี unit ให้ดู skin โกโจหรือเปล่าเมื่อกี้นี้แวบๆนะครับ นี่ๆๆอาจจะมีตัวละครเพิ่มมาอีกจากที่ในนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเพิ่มมาไหมนะครับแล้วก็เรื่องของ speed up ในเกมเนี่ยเขาบอกเพิ่มอย่างมากนะก็หวังว่าเกมมันจะจบเร็วขึ้นนะครับจริงๆอยากให้เขาปรับให้มันได้ของเยอะขึ้นแล้วก็ลด speed ไปก็น่าจะดีกว่านะครับแต่ก็ช่างมันไปนะครับก่อนจบคลิปนะครับอยากแนะนำนิดนึงนะสำหรับคนที่อยากดองของไว้นะก็คือตรง Trial Shop ตัวนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเวลาอัปเดตนะครับส่วนมากร้าน Trial ตัวนี้จะถูกรีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัว summon ที่ซื้อด้วยเหรียญได้แต่ทุกคนน่าจะฟาร์มเพชรได้อยู่แล้วนะครับมี luck boost ให้ด้วยนะ stat cube นะครับเป็นพวกรี stat หรือว่าจะเป็นตัวการันตีตัวละครเนี่ยเห็นเขารีตลอดเลยนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าอัปเดตนี้จะรีหรือเปล่านะครับแต่เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยซื้อไว้นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญตรงนี้เหรียญไอ้จริงเหรียญตรงนี้เราไปฟาร์มได้ที่สำคัญที่สุดในนี้เลยคือเรื่องของ trade banner burner นี้ก็คือ trade reroll นั่นแหละมันก็รีบซื้อไว้นะครับมีทั้งหมด3ล้านก็แปลว่าเราจะได้90 roll ฟรีๆจากตรงนี้นั่นเองก็ไปลงแล้วก็รีบซื้อกันแล้วก็จะมีเป็นเหรียญของ Summer นะครับตอนนี้เดี๋ยวตัวเกมเขาจะเอา Summer กลับมาเหมือนยังใช้เหรียญเดิมอยู่นะตรงนี้นะครับนี่ก็รีบซื้อไว้เผื่อเขาจะรีอีกนะครับตรงนี้เนี่ย เรื่อง Summer นี่เขาจะปรับแก้มาเยอะในระดับหนึ่งเดี๋ยวรอดูว่าอัปเดตหน้า Summer จะน่าเล่นมากขึ้นไหมนะครับแล้วก็เห็นมีบอกว่าจะเพิ่ม rate drop ของตัว Summer Firework ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะฟาร์มจริงๆเนี่ย patch หน้าน่าจะฟาร์มที่สุดเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่ง AFK แล้วก็ไปฟาร์มเป็น reroll ก่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวละครเพิ่มมาเยอะมากเป็น10 ตัวแล้วเขาบอกไว้นะครับว่าอัปเดตใหญ่มากๆจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแลกกันนะครับแล้วก็เรื่องพวก quest NPC ที่ได้ของนะครับก็อย่างไอ้เจ้าตัวบอส NPC ที่เป็นแอดมินเนี่ยไม่ได้ถูกนำออกเขาไม่ได้บอกว่า limited นะมันก็ไม่ต้องห่วงนะครับเห็นคอมเมนต์บ่นอยู่นะว่าเอ้ยไอ้ตัว quest บาง quest มันยากเกินก็คือเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ ก็เรียกว่ามันต้องใช้ของเยอะแล้วกันนะครับไม่ใช่เล่นไม่ค่อยเป็นเนาะมันก็แนะนำไว้เลยนะครับดองของไว้น่าจะดีที่สุดนะครับตัวละครมาเยอะมากนะก็ประมาณนี้กันนะครับคิดยังไงกับ trailer ของตัวเกมอัปเดต4นะหวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับเรื่อง UI นี่น่าจะเดี๋ยวเราชินมันก็น่าจะดีเท่าถ้าไม่เชียวเรียกดีเดี๋ยวเราก็ชินตากันเองนะครับอาจจะไม่ได้มี ดูอาจจะไม่ได้ดูดีหรือว่าดูแย่ขนาดนั้นเนาะ แต่ก็อยากให้เขารี UI ก็เหมือนกันแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามไว้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ